มีจำนวนนักกีฬาทั้งสิ้นจำนวน 468 คน ประกอบด้วยคณะสี 4 สีคือ สีเขียว สีฟ้า สีแสด และสีแดง เปตอง กรีฑา และกีฬาพื้นบ้าน รวมไปถึงการจัดให้มีการ ประกวดขบวนพาเหรดและกองเชียร์
ครับและขอเรียนเชิญ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นายเฉลิมเกียรติจันทบาล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3 ผู้ถือพานพุ่ม นายกฤษดานครพันธ์ นางสาวนยาดาพงพล ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ นายศิริวุฒิมอดขาม นางสาวรัชราพร พรหมพงเมือง คทากร นางสาววัฒนาชูทวีค่ะสำหรับคอนเซปต์ของขบวนนะคะ จะนำวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีชาวบ้านมารวม ในขบวนนะคะ โดยจะมีรถขบวนที่มีจากวัสดุอุปกรณ์ในการทำมาหากินของชาวบ้าน และก็จะให้ นักกีฬา ห่มผ้าขาวม้านะคะ ซึ่งเป็นวิถีของชาวบ้านเช่นเดียวกันค่ะ นักกีฬามีทั้งหมด 108 คนนะคะ ส่วนสแตนจะเป็นเรื่องของเกมที่กำลังฮิตในปัจจุบันนะคะนั่นคือเกมกับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ขบวนสีฟ้า ผู้ถือป้ายสี นางสาวชลิตาเดชชัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1ค่ะ พระบรมฉายาลักษณ์นายต้นน้ำจำปาแก้วชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1เด็กหญิงพลอยไพรินบัวพาชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1ผู้ถือพานพุ่มนายวิทยาหอมพรหมา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/1และนางสาวสิริเพ็ญพิชาสามท่า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/2ค่ะ ผู้ถือธงสีนะคะ นายนำโชคสุวรรณชาติค่ะสำหรับขบวนสีฟ้านะคะ ก็จะมีป้ายรณรงค์ค่ะ ยาเสพติดแล้วก็สุรานะคะ จะมีแผงฉลาก สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แล้วก็จะมีรถช้างเอราวัณนะคะ เช่าช้างได้ นางผมหอมมาด้วยค่ะ ได้ระดมความคิดออกมาเป็นบูมูลค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งค่ำคืนแห่งชัยชนะค่ะ สีฟ้าขอฝากแรงเชียร์แรงใจและส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะสีแสดค่ะ ผู้ถือป้ายนะคะ นางสาวจุฑามาศภูลทรัพย์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2ค่ะ ผู้ถือธงนะคะ นางสาวขวัญฤทัยหมู่ สูงเนินค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2พานพุ่มนะคะ นางสาวพิมชนกสุทธิกุล พระบรม นะคะ นายกฤษดาบุญขาวค่ะ ซึ่งแนวคิดของสีแสดนะคะ เนื่องด้วยวัฒนธรรมจีนนะคะ เริ่มเข้ามามีอิทธิพลด้านวัฒนธรรมอย่างแพร่หลายค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขบวนสีแดง โดยขบวนสีแดงพาเหรดของเราเป็นการนำเสนอการแต่งกายแบบไทยร่วมสมัย โดยการชูผ้าไหมอีสานแท้มาเป็นเอกลักษณ์ในการแต่งกาย ขบวนพาเหรดสีแดงของเรานำโดยป้ายสีคือ เด็กหญิงจันทรรัตน์เมืองทา ผู้ถือธงสี นายชัยมงคลตุนาวา ผู้ถือพานพุ่ม นางสาวอารยาอุณาภาค นายภาคินบุญอุ่น ตามด้วยผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ เด็กหญิงสุภาพรชาวกระโทก นายนันทวัฒน์จันทิล่า คทากร เด็กหญิงขวัญกมลพิมพ์สอน ในส่วนของป้ายรณรงค์ เป็นการรณรงค์ในเรื่องของการบูลลี่ของคนไทย การต่อต้านยาเสพติด และเศรษฐกิจพอเพียง สีแดงของเรามีนักกีฬาทั้งหมด 105 คนค่ะ ในส่วนของรถขบวนนำโดยธิดาสี นางสาวปวริศาประจวบสุข แนวคิดสแตนเชียร์รูบี้มีความหมายว่าทับทิมสีแดง เป็นทับทิมที่มีมูลค่าในตัวเอง เปรียบเสมือนพวกเราชาวสีแดงทุกคน ที่พร้อมจะมาโชว์ศักยภาพ ความเข้มแข็ง ความสามัคคี ความรักใคร่กลมเกลียวของพวกเราชาวสีแดง ให้ทุกท่านได้เห็นในธีมสีแดง
ครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ คุณอาคมบุญสานะครับที่ได้สนับสนุนเครื่องดนตรีนะครับที่ใช้ในการประกอบการจัดการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็การฝึกซ้อมของนักเรียนนะครับ และได้รับความอนุเคราะห์นะครับ การฝึกซ้อมนะครับโดยท่านผู้อำนวยการดิเรกศรีโยธานะครับ สำหรับ วงโยธวาทิตของโรงเรียนผาอินทร์แปลงวิทยานะครับ ก็ได้ รับการสนับสนุนมาด้วยดี ในทุกๆกิจกรรมนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของทางชุมชนนะครับ หรือว่าเป็นกิจกรรมของโรงเรียนเครือข่ายภาคีของโรงเรียนผาอินทร์แปลงวิทยา